แนะนำนักเตะลีกเกาโชเซเรียอาที่น่าซื้อ สี่ ตัว ราคาก็ไม่ได้แพงมาก เป็นนักเตะที่ผมมองว่าเล่นแล้วเข้ามือแน่นอนครับ ตัวแรกที่ซื้อเอามาไว้เป็น ซี เอ็ม ก็ตัวนี้ อเลฮันโดโกเมส ตัวรุกจิ๋ว จากอตาลันตา ซึ่งค่าพลังที่ผมชอบ สปีดต้น เก้าสิบสี่ ความคล่องตัว เก้าสิบหก การยิงการเลี้ยงก็ แปดสิบ กว่า ความอึด แปดสิบ กว่าๆขึ้นไป ถือว่าใช้ได้เลยครับ สกิลแล้วก็ความถนัด สอง เท้าก็ สี่ ดาวด้วย ไม่ธรรมดาแน่นอน การ์ดใบนี้วิ่งออกตัวถือว่าโคตรเร็ว ที่วางไว้เป็น ซี เอ็ม ไว้เป็นตัวเติมขึ้นมาจากแถว สอง ทำให้เล่นแล้วคู่แข่งดักยากด้วย เพราะจะเช็คล้ำหน้าได้ยาก การยิงจะเด่นมากที่สุด ก็การยิงนอกกรอบเขตโทษ ส่วนการจับบอล ผมถือว่าเป็นตัวที่จับบอลติดเท้ามาก รวมถึงการทรงตัวไปกับบอลถือว่ายอดเยี่ยมเลยครับ คือดูแล้วมีความคล่องตัวดีด้วย มาที่ปีกซ้ายตัวใหญ่ เกตาเดียว ปีกซ้ายลาซิโอ ก็สูงเหมือนกันครับ ค่าพลังก็ถือว่าสปีดต้นและปลายก็เร็วจริง การเลี้ยงจับบอลถือว่าดีครับ ส่วนความแข็งแกร่งก็ถ้าเทียบกับคนอื่นถือว่าเป็นตัวที่โอเคเลย ที่สำคัญ สกิลสี่ดาวแล้วก็ความถนัดสองเท้าด้วย การเติมเกมรุกก็เป็นไฮด้วยแหลมแน่นอนครับ การเล่นตัวนี้สามารถเลี้ยงลุยได้เลย เพราะนักเตะค่อนข้างมีค่าพลังการเลี้ยง และสปีดถือว่าดีมาก คือเหมาะมากที่จะเป็นตัวเลี้ยงทะลวง เลี้ยงแล้วจะรู้สึกได้ว่าไปข้างหน้าได้เร็ว ยิ่งถ้าเป็นตัวที่มีสกิลสี่ดาวด้วย ก็สามารถใช้ท่า turn แบบนี้ได้ เป็นตัวที่ครองบอลกับตัวได้นาน เลี้ยงดึงกองหลังคู่แข่งได้ ทำให้เราทำเกมได้ง่าย การยืนหาพื้นที่ช่วย support เพื่อน ผมถือว่านักเตะก็วิ่งหาตำแหน่งดีมาก ทำให้เล่นง่ายด้วย แต่การยิงเนี่ยครับ เดี๋ยวดูจากตรงนี้ การยิงผมว่าอาจจะไม่คมมาก แต่ที่ชอบที่สุดก็คือการยืนหาตำแหน่งเนี่ยครับ เหมือนนักเตะจะรู้ว่าควรยืนอยู่ตรงไหนในกรอบเขตโทษ ลองเล่นดีๆ ผมว่ามีลุ้นเข้าฮอตบ่อยแน่นอน ถ้าจำเป็นต้องยิงจริงๆ ผมว่าตัวนี้ต้องยิงให้แรง ดูแล้วน่าจะเหมาะกับเขาที่สุด ภาพรวมก็ถือว่าเป็นปีกซ้ายที่มีการวิ่งตัดเข้าใน ถือว่าเห็นบ่อย ผมขอเสนอเป็นทางเลือกว่าถ้าไม่รู้ว่าจะหาซื้อตัวไหน ก็ขอให้ซื้อตัวนี้ ตัวที่สาม ปีกขวาถนัดซ้ายตัวนี้ โมฮัมเหม็ดซาลาห์ ก็เป็นการ์ดที่น่าเล่นมากครับ ค่าพลังก็ถือว่าโคตรเร็วเลยครับ การเลี้ยงการจับบอลขาตะขอแน่นอน การจบสกอร์ก็ใช้ได้ ส่วนการจ่ายบอลก็พอดูได้ครับ ความแข็งแกร่งอาจจะเป็นจุดด้อยเพราะตัวไม่ใหญ่ พลังแฝงก็สปีดจี๊ดจ๊าดครับ ถนัดสองเท้า มี skill ติดตัวก็สี่ดาวด้วย การ์ดใบนี้จากที่ได้เล่นมาจะเห็นภาพแบบนี้ค่อนข้างบ่อย คือถ้าเล่นบอลเร็ว นักเตะก็จะวิ่งมองหาช่องดีมาก คือส่วนใหญ่ที่ผมตัดไฮไลท์มา จะเน้นให้ดูการเคลื่อนไหวของตัวนักเตะเอง ที่เราไม่ต้องบังคับเองด้วย จุดที่เห็นภาพชัดที่สุด ก็เรื่องของ speed เร็วของแท้แน่นอน ยิ่ง work rate เป็น high ด้วยแล้ว ขอให้เราคิดเร็วทำเร็ว นักเตะก็จะวิ่งตามช่องของมันเองเลยครับ ก็จะฉีกกองหลังคู่แข่งเป็นกระดาษเลยครับ ตัวสุดท้ายกองหน้าที่ราคาไม่ถึงแสน แต่โคตรสุดยอดเลยครับ อีคาร์ดี้ส่วนสูงแล้วก็หน้าตาหล่อมากครับ การจบสกอร์นี่โคตรละคมมากเลยครับ การยืนหาตำแหน่งก็ดี ความแข็งแกร่งแล้วนั่นคือเครื่องหมายการค้าเลยครับ แข็งมาก ยิงได้สองเท้าด้วย เป็นกองหน้าสไตล์ครบเครื่องเข้าฮอตดี ข้อด้อยก็ skill แค่สองดาวเอง ใช้ได้ไม่มาก อีคาร์ดี้เป็นนักเตะสไตล์คล้ายชิชาริโต คือนักเตะจะค่อยๆขยับหาช่อง แล้วเราค่อยรอส่ง เพราะนักเตะค่อนข้างฉลาดมาก การจบสกอร์ก็หายห่วงแน่นอนครับ การเล่นลูกโหม่งเป็นเครื่องหมายการค้าของการ์ดนี้ คือ take ตัวสูงมาก ตอนเล่นลูกเตะมุม ลองเล็งไปที่หัวอีคาร์ดี้ครับ เดี๋ยวอีคาร์ดี้จัดประตูให้เลย การเบียดคู่แข่งไม่กลัวใครแน่นอน เพราะความแข็งแกร่งเป็นจุดขายของการ์ดใบนี้ เพียงแค่กองหลังคู่แข่งเปิดช่อง อีคาร์ดี้สามารถเนรมิตประตูจากการส่องไกลได้เลยครับ วิธีเล่นอีคาร์ดี้ง่ายๆ ขอให้เน้นทำเร็ว มีโอกาสให้ยิงเลยครับ ผมว่าใช้อีคาร์ดี้แล้วเข้ามือแน่นอน จบการแนะนำนักเตะลีกเกาโชครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกดปุ่มติดตาม Channel fern flywide ด้วยครับ สวัสดีครับ